I saw the life inside shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the
เอาละครับ เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPS TV นะครับ วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า cabalonline นะครับผม นะครับ เกมเก่าในตำนานที่กลับมาเปิดใหม่ให้เล่นกันนะครับ หลังจากที่กลับมาเปิดให้เล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระดับเกมออนไลน์ในตำนานในสมัยก่อนนะครับ ผมก็ได้กลับมาเล่นเช่นกันนะครับโหเลิกไปนานมาก ไม่ไม่ใช่เลิกดิใช้ใช้คำว่าหยุด เอ่อหยุดเล่นไปนานมากนะครับ นะครับ ทีนี้พอกลับมาเปิดใหม่รู้สึกมีไฟคิดถึงวันเก่าๆนะครับ ก็เลยกลับมาเล่นนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมจะมาเสนอ เอาละครับวันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการฟาร์มหาตังค์นะครับ สำหรับสายฟรีเออสายฟรีเลยแหละนะครับว่าแทบจะไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับมันมีไอเทมสำหรับสายฟรีแจกอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับ มันเขียนว่า เอ่อ Adventure นะครับ นะครับ Adventure Begin นะครับผมทางมุมซ้ายล่างนะครับ นี่ นะครับมันจะแจกตามเลเวลที่อัพ ตามที่กำหนดนะครับเลเวลอัพถึงเอ่อตามที่มันกำหนดนี่มีสอง สามนะครับแล้วก็สิบ สิบสองอะไรอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆจนถึงใน patch ปัจจุบันที่ผมกำลังอ่านคลิปนี้ก็คือถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็จะได้ อ่ะก็จะได้จบอยู่ที่กำไรตรงนี้นะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเดี๋ยวรออัพ patch นะครับ ในวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ อ่ะ ทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องการฟาร์มหาเงินนะครับผม หาเงินหาลงไปหาอะไรในดันที่จะกำลังจะลงไปก็คือหาหินบวกนะครับเนี่ยหินบวกเป็นอัปเกรด core นะครับแล้วก็ forge core นะครับมันจะมีระดับ high ถึง high high สูงสุดนะครับระดับ high แล้วก็ high grade นะครับ อ่า high S ต้องต้องเป็นสีขาว high S นะครับนี่ นะครับผม high grade นะครับ อ่ะทีนี้ดันที่จะไปลงคือดันอะไรก็คือดัน ดันกุญแจเลเวลสี่นะครับอยู่ข้างเมืองน้ำแข็งนะครับมันอยู่ตรง warp ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเอ่อ เอ็น พี ซี คลังนะครับของของเมืองไอซ์นะครับ เอ็น พี ซี คลังอยู่ตรงขวามือนะครับที่มีแสงระยิบระยับช่วงคริสต์มาสนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ดันก็อยู่ตรงนี้นะครับไปไปลุยกันเลย let's go เดี๋ยวนะผมมีเกรดอยู่สามเหรอ อ่า ได้นะ เกรดสาม ผมว่าผมจบได้นะ ที่จริงก่อนที่จะลงไปให้สวยมีเกรดสักสี่อันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สาม เกรดก็คืออะไรก็คือหลอดสีเหลืองๆที่มุมซ้ายบนนะครับ ไว้สำหรับแปลงร่างนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเต้นเอาข้างในแล้วกัน สี่เกรด แต่ผมว่าสามเกรดผมเอาอยู่นะ นะครับ มีคนบอกเอ้าไม่มี ไม่มีใบลงนั้นแล้วพี่ลงยังไงผมใช้ฟอสเกมในการลงนะครับ ฟอสเกมก็คือเพชรนะครับ เพชรสีฟ้าๆนะครับ ที่มุมขวาล่าง เอางั้นผมก็ต้องเติมมาดิพี่ ไม่ต้องเติมครับ คุณเล่นช่วงแรกๆ คุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รับซื้อเอานะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง เอ็ม นี่แหละนะครับผม โอ้เงิน สอง เอ็ม หาได้ไม่ยากครับ ขยันฟาร์มทุกวันอะ ฟาร์มใน เอ่อ ใน map ทั่วไปเนี่ยตีมอนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ได้ สอง เอ็ม นะนะครับผม แป๊บเดียวเองนะครับ พอได้เงินมาคุณก็ไปซื้อฟอสเกมนะครับ ที่เขาวางขายในตลาดกลางใช่ไหม นะครับ มันจะมีให้ช่องให้ค้นหาอยู่พิมพ์ว่าฟอสเกม เอ้ย เดี๋ยวอันดับแรก มาพูดเข้าเรื่องการลงดันกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรื่อง <laughs> เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวมาคุยทีหลังนะครับ มาปุ๊บอันดับแรกเข้ามาปุ๊บก็ตีประตูเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ซัดประตูให้แตก อ่า ทีนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคำถามว่าเอ้าแล้วพี่ บอกว่าสายฟรีลงดันไปทำไม ใช้ตัวละครอะไรในการลงผมใช้ในเอ่อตัวละครในการลงก็คือเป็นฟอสชิลนะครับดาบโล่นะครับ ทำไมต้องใช้ดาบโล่เดี๋ยวมีคำถามมาทำไมพี่ต้องใช้ดาบโล่ ทำไมต้องใช้ดาบโล่เพราะมี buff ถึกไงนี่ไงนะครับ buff ถึกมอนตีไม่เข้าแต่มีเวลาจำกัด นะครับผม อ่าอันดับแรก เดี๋ยวผมจะอธิบายข้างในแล้วกันนะครับในระหว่างที่กำลังตีตีบอส อันดับแรกมาปุ๊บตีประตูทีนี้เราก็รอเวลาให้ถึงเวลาสิบสามนาทีนะครับมันจะนับถอยหลังนะพอถึงสิบสามนาทีเดี๋ยวบอสมันจะเกิดนะครับ เราก็ยืนเต้นรอไว้พอดีแหละผมว่าเกรดได้สี่สี่อันพอดีนะครับ เต้นรอ เดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดไปที่สิบสามนาทีเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับผมตัดคลิปมาที่เวลาสิบสามแล้วนะครับสามนาที เดี๋ยวรอบอสเกิดเวลาบอสเกิดมันจะขึ้น warning ที่หน้าจอนะครับหน้าจอตรงกลางหน้าจอของเราเลยนะครับผมขึ้น warning ที่หน้าจอนะครับเวลาสิบสามนาทีจุดศูนย์สองนะครับทีนี้เราก็แปลงร่างเลยครับแปลงร่างผมใช้แบทสามนะครับในการแปลงร่างแล้วเข้าไปตีนะครับ เพราะว่า patch ปัจจุบันมันเป็น patch สามเก้า ร้อยสามเก้านะครับมันแปลงเป็นแบทสามได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็สุ่มหาชื่อบอสเราหาไม่ได้เราตีใกล้เคียงไว้ก่อนนะครับ หาตีใกล้เคียงเอานะครับผม ใกล้ๆบอสมันชื่อเอ่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวหาตัวก่อน หาไม่เจออ๋อนี่ไงบาล็อกนะครับ เจอแล้ว เราก็คลิกหาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เจอนี่ไงคลิกได้แล้วนะครับคลิกได้ปุ๊บเรากดไลค์กดโล่ถึกนะครับแล้วก็ buff ตีแรงนะครับเป็นรูปคนเบ่งกล้ามสีแดงที่มุมขวาบนนะครับเห็นไหม แต่มันจะลดเกราะเรานะครับแต่ตอนนี้เรา buff ถึกอยู่เราตีอย่างเดียวเลยครับรีบตีเลย รีบตีนะครับผม ต้องคิดอะไรมากครับตีเลย เดี๋ยวพอ buff ถึกเราใกล้จะหมดนะครับเราก็กด buff เอ่อซับ damage อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ buff มิดนะครับ buff มิดมันมันดูดซับได้ไม่พอนะครับ อ่ะใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวหนึ่งวิปุ๊บเรากดอีก buff หนึ่งขึ้นมากดเลยปั๊บ นะครับเป็นโล่โล่แดงๆนะครับผม นะครับนี้ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งวิปุ๊บให้เรากด buff buff ตีแรงออกนะครับอ่าแล้วลูกก็จะหายไป นะครับทีนี้เราก็ยืนได้นะครับมันตีเราไม่แรงแล้วแต่ถ้ามี buff คนเบ่งกล้ามสีแดงอยู่เนี่ย buff ตีแรงมันจะตีเราโหดมากเลยนะครับ นี้เรากด buff ธาตุขึ้นมาที่จริง buff ธาตุเราควรจะกดประมาณอยู่ที่เวลาเราแปลงไอ ไอ skill แปลงร่างเรามันเหลือแค่สิบวิให้กด buff ออร่าขึ้นมานะครับ buff ออร่าธาตุมันจะได้ เอ่อ buff แปลงร่างเพิ่มอีกเป็นสี่สิบเก้าแต่นี้ผมกดช้ามันก็เลยได้สี่สิบห้าแต่มันก็ทดแทนเวลากันไปนะครับ ทีนี้เราก็ตีจนหมด buff แปลงร่างของเราเลยนะครับแล้วก็ buff ออร่าหมดพร้อมกันอยู่แล้วนะครับตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆ ตีไปเลย นะครับผม อ่ะอันนี้เกรดผมขึ้นมาแล้วเกรดผมขึ้นมาเมื่อกี้สามเราขึ้นมาหนึ่งกลายเป็นสี่ ผมจบแค่สองเอ่อสอง wave นะครับ wave นี้แล้วก็ปล่อยตายเลยครับเราหมดแปลงร่างเราก็ปล่อยตาย โอเคตายแล้วไปเกิดใหม่ไม่ต้องใช้ยาอะไรนะครับสายฟรี ล้วนๆนะ สายฟรีที่แท้ทรู นะครับผม ไม่ต้องใช้ยาใดๆเลยครับ ทีนี้ก็ยืนเต้นนะครับ ยืนเต้นเต้นทำไมไม่ได้จะเอาเกรดครับผมจะเอาเอ่อรอ buff นะครับ buff ถึกแล้วก็ buff ตีแรงแล้วก็ buff รับ damage นะครับ พอดีเลยนะครับยังไงก็ทันครับสิบวิอ่ะยังไงก็ทันนะครับผม โหตอนที่ patch ร้อยสามสิบเก้ายังไม่อัพมาตอนนั้นร้อยยี่สิบเก้านะครับก็ลำบากอยู่นะครับผม มันแบบต้อง perfect มากๆเวลาแต่ตอนนี้พอเป็นร้อยสามสิบเก้าแล้วนะครับก็สบายขึ้นนะครับผม ใช้แบตสามเข้าไปตีนะครับ เห็นไหมดันเป็นดันที่ฟาร์มง่ายนะครับ ฟาร์มง่ายไม่ซับซ้อนเพราะมอนอยู่ตรงหน้าแค่กระจุกเดียวตรงนั้นนะครับ เข้าไปแล้วก็ตีตีตีอย่างเดียวเลยนะครับผม อ่ะ buff มาแล้วครับ buff มาแล้วทีนี้พอ buff มาก็ไปตีต่อเลย ตีเข้าไป ย่องย่องเข้าไปหาชื่อบอสนี่ไง ไม่ใช่ คลิกให้เจอคลิกไม่เจอเดี๋ยวเราเข้าไปตีมันเลย นะครับ อ่ะเจอชื่อแล้วทีนี้ก็แปลงร่างครับเข้าไปหวดมัน ทีนี้เราก็ใช้ step เดิมเลยนะครับกด buff เหมือนที่กดตอนแรกนะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็ตีตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ตีมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็ตุยละ กดลดเกาะมันสักหน่อยนึงนะครับเพราะชิวจะมี buff ลดเกาะ มอนด้วยนะครับใช้เข้าไป หวดหวดเข้าไปหวด หวดไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยว เอ่อ buff แปลงร่างเราเหลือสิบวิหรือสิบเอ็ดวิสิบเอ็ดวิให้กด buff ออร่าธาตุนะครับ เผลอๆไม่ได้กดเลยเนี่ยน่าจะตีมันแตกไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ใช้ออร่าไหมนะครับ ยี่สิบวิแล้วน่าจะได้ใช้ออร่าธาตุนะครับ อ่ะผมกดที่สิบวิเห็นไหมมันจะได้สี่สิบเก้านะครับ ถ้าเรากดหลังจากสิบวิไปมันจะได้สี่สิบห้านะครับ ปุ๊บเข้าไปปุ๊บ โอเคมันแตกแล้วนะครับเนี่ยกล่องมันอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับเป็นกล่องแดงๆ monster มันบังอยู่อันนี้ผมตีเล่นเลยครับ เราไปตีกล่องเลยก็ได้ครับไปตีกล่องเลยครับ ปั๊บจบ ดูครับ ดูของที่เราได้ ไงโอ้โห เห็นไหมครับบวกขาวสองก้อนนะครับ อย่างน้อยได้บวกขาวมาสองก้อนเป็นไงนะครับผม วิธีฟาร์มหาเงินแบบชิวๆนะครับ ถ้าใครอยากลงดันนี้ก็แนะนำให้ปั้นพอชิวมานะครับดาบโล่นะครับผมผมมองว่าเออสะดวกสบายและคุ้มที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้นะครับผม สำหรับในการลงเจเวลสี่นะครับ ใช้พอสเกมในการลงนะครับผมใช้เพชรนะครับเขาเรียกเพชรเฮ้ยเดี๋ยวผมรับอันนี้ก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนเลยนะครับทั้งกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ